สวัสดีค่ะ ครูหงนะคะ รัตนพัฒน์พัฒนาปัญญาศาสตร์ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาพรสวรรค์ในตัวบุคคลผ่านนวัตกรรมการสแกนลายนิ้วมือค่ะ จบมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะหรือว่า ABAC นะคะจบศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษผมก็เป็นคนหนึ่งค่ะสมัยก่อนที่แบบเราตามหาตัวเองไม่เจอนะคะเป็นเด็กฝึกงานนะฝึกมาหลายอย่างมากๆในระหว่างฝึกงานเราก็ยังตามหาตัวเองไม่เจอ เป็นศาสตร์แห่งลายผิวมือค่ะเกิดจากการเก็บสถิติค่ะหลายล้านคนทั่วโลกนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีพรสวรรค์อยู่ในตัวมันมีสถิติบอกมาว่าลายนิ้วมือกับสมองของคนเราอะค่ะมันมีความเชื่อมโยงกันถ้าวันนี้เราอยากรู้ว่าแต่ละคนมีบุคลิกอะไรมีจุดเด่นอะไรบ้างผ่านพรสวรรค์นะที่เรียกว่า multiple intelligence นะคะซึ่งเราอยู่ในยุคของนวัตกรรมเราอยู่ในยุคของการใช้ AI ตรงนี้ค่ะช่วยเด็กได้มากๆนะคะเราจะเห็นได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น Steve Jobs Mark Zuckerberg หรือว่าแม้กระทั่ง Tiger Woods นะคะทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ตามหาตัวเองเจอแล้วเมื่อเขาเจอพรสวรรค์ในสิ่งที่เขาถนัดนะคะเขาก็มุ่งอันนั้นนะคะให้เป็นพรแสวงนะคะจนกลายเป็นคนระดับโลกค่ะ ครูหงใช้วิธีการลองค่ะลองตั้งแต่กรอก questionnaire นะคะลองตั้งแต่ไปลองทำอาชีพแบบอาชีพเสริมสมัครแบบเป็นเด็กฝึกงานนะคะจนกระทั่งเราจบตอนอายุสัก23นะคะเราก็ไปลองงานหลายๆอย่างเป็นลองงานในฝันแล้วก็ list ออกมาหมดสุดท้ายมีทั้งหมด16อาชีพที่ครูหงทำมาเคยเป็นพิธีกรนะคะเคยเป็นดีเจเคยทำบริษัทขายตรงนะคะเคยทำบริษัทนำเข้าส่งออกนะคะเปิดธุรกิจติวเตอร์เป็นติวเตอร์ทำมาหมดทุกอย่างในสาขาที่เราเรียนมาแล้วเรารู้สึกว่าโหมันเสียเวลามากเลยอะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือเรารู้สึกว่าเราเสียแบบคล้ายๆเรื่องของจิตวิญญาณอะคือลองแล้วมันก็รู้สึกล้าเนอะมันก็รู้สึกท้อว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยหงไฟเอาว่าเฮ้ยเราชอบอะไรกันแน่แล้วเราเป็นใครกันแน่จนกระทั่งหงได้มาเจอศาสตร์นี้